วิธีการเปิด map ให้ครบในระยะเวลาแค่ 10 วัน ง่ายๆนะคะ เพียงแค่ใช้คลาสที่เพิ่งอัปเดตมาใหม่อย่างคลาสนักสำรวจ บอกเลยว่าเป็นคลาสที่หลายๆคนมองข้าม มันจะโกงยังไงไปดูกันเลยค่ะ เธอคลาสนักสำรวจทุกคนเลย มาดูกันว่าเราจะทำได้ไวแค่ไหนค่ะ วันนี้วันที่ 4 แล้วนะคะ เราเปิด map มาได้ 60% แล้วอะยิ่งออกมาไกลเท่าไหร่ ความหิวเราก็ลดช้าลงเท่านั้นค่ะ เฮ้ยเธอ เราเปิด map ไปเกือบ 85% แล้วแกเดี๋ยวส่องขอเปิด map ก่อนต่อเลย
A few moments later.
ตอนนี้นะคะเราเล่นคลาสนักสำรวจ 4 คน แล้วเราเปิด map 100% ภายใน 10 วัน แบบรวดเร็วมากๆ แล้วของที่ได้อะไรเยอะแยะมากมายก่ายกองเลย น้ำมันนะคะ มียาด้วย เธอดูเหล็ก 430 คลาสนี้คือบอกเลยว่าแบบทำประโยชน์มากๆ ไปลองซื้อมาเล่นดูได้นะคะ ราคาถูกเลยนะ 80 เพชรเท่านั้นเอง